วันนี้เราพามาทำเมนูหมูสามชั้นคั่วซอสราดปลาทอด กินกับข้าวสวยร้อนๆแถมทำง่ายด้วย ปรุงแค่ซอสราดปลาทอดซองนี้เลย เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนำหมูสามชั้นหั่นเอาหนังออก ผัดในกระทะไม่ต้องใส่น้ำมันเลยค่ะ ผัดจนสุกเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าน้ำมันออกมาเยอะมาก ตักขึ้นมาพักไว้ เสร็จแล้วนำกระเทียมและพริกลงไปผัดให้มีกลิ่นหอม พอกระเทียมเปลี่ยนสีก็นำหมูสามชั้นที่เราทอดไว้ลงไปผัดเพื่อคั่วให้หอม แล้วก็ปรุงรสด้วยซอสราดปลาทอด 2 ช้อนแค่นี้เลย ตัวซอสจะมีความกลมกล่อมในตัวไม่เค็มมาก และจะมีความหวานเล็กน้อย โรยต้นหอมปิดท้ายแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เมนูนี้ทานตอนร้อนๆมันอูมามิมาก ลองเอาไปทำกันดูนะคะ อร่อยง่ายสไตล์ท็อปคิทเช่น